มีความสุขง่ายๆ ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้า งานวิจัยพบว่า ความรู้สึกตัวนำมาซึ่งความสุข การใช้ประสาทสัมผัสเป็นวิธีที่ดีในการฝึกสติ และกลับมาอยู่กับร่างกายและใจ ทำให้จิตใจสงบลง เป็นการเชื่อมต่อตัวเรากับช่วงเวลาปัจจุบัน ถือเป็นกิจกรรมฝึกความรู้สึกตัวที่เห็นผลทันตา สามารถทำได้ทุกที่ กับคนทุกเพศทุกวัย เด็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้ เมื่อคุณอยู่ในอารมณ์แย่ๆ มันสามารถดึงคุณกลับมาที่นี่ และตอนนี้ได้เป็นอย่างดี หลับตาและเริ่มต้นด้วยความรู้สึกทีละครั้ง ในแต่ละความรู้สึก ให้จดสิ่งที่คุณรู้สึกหรือได้ยินในขณะนั้น สัมผัส มีพื้นผิวรอบคุณหรือไม่ คุณรู้สึกถึงพื้นใต้ฝ่าเท้าของคุณหรือไม่ กลิ่น คุณได้กลิ่นที่น่ารื่นรมหรือไม่ มีอะไรน่าขยะแขยงไหม ฟัง ตั้งใจฟังเสียงรอบข้าง และเสียงหายใจลึกๆของคุณเอง เห็น ลืมตาและจดรายละเอียดทั้งหมดรอบตัวคุณ รสชาติ จิบน้ำชาหรือกาแฟเพื่อลิ้มรส โดยเน้นทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ